สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD เอา วันนี้จ่ามีแขกรับเชิญนะฮะ ชื่อว่าบลู บลูเป็นหมาพิทบูนะฮะ ก็เก็บมาเลี้ยงครับ ก็ ตอนนั้นจ่าไปประจำการอยู่ที่รัฐฟลอริดา และได้เจอน้องนะครับ ก็เอาน้องมาเลี้ยงด้วย ตรงขาด้านหลังเขาจะพิการนิดหน่อยฮะ สงสัยโดนกัดมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ ตอนเจอก็สภาพก็แย่พอสมควรนะฮะ แต่วันนี้ จ่าอยากจะหาโอกาสมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะ ก็จะมาคุย เกี่ยวกับเรื่องถามตอบนะครับ ว่า ได้มี พี่ๆน้องๆหลายคนที่อยู่ในอเมริกาแล้ว แล้วก็มีการสนใจอยากมาเป็นทหาร แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ว่าจะไปทหารบก จะไป ทหารอากาศ ไปนาวิกโยธิน หรือว่าทหารเรือ นะฮะ แล้วก็จะมีมาถามเหมือนกันว่า แล้ว Army Reserve Navy Reserve Marine Reserve Air Force Reserve ก็คือกองหนุนเนาะ ก็เป็นพวกพาร์ทไทม์เป็นพวกที่ไม่ได้ทำงานหรือว่าเป็นทหารประจำเหมือนจ่า เอาแบบนี้แล้วกันแบบง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าใครที่กำลังศึกษาเรื่องการอยากไปเป็นทหาร หรือว่าไม่รู้ว่าจะไปสมัครกองทัพไหนดี เหล่าไหนดี จ่าจะเอาเคลียร์และง่ายที่สุดนะครับ จ่าคิดว่าจ่าเคยทำคลิปเล่าไปแล้วแต่นานพอสมควร วันนี้เลยถือโอกาสทำใหม่อีกรอบนึง แล้วเราจะพูดคุยตรงๆประเด็นไปเลย โอเค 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 เดี๋ยวเล่นด้วย เดี๋ยวเล่นด้วยลูก โอเค คือแบบนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะไปกองทัพไหน จะเป็นทหารบกทหารเรือนาวิกโยธิน Air Force Space Force Coast Guard นะฮะ จะเป็นกองหนุนหรือว่าเป็นทหารประจำ เอาแบบนี้ครับ เอาแบบง่ายๆเลยฮะ สวัสดิการ คล้ายกันหมดแบบประมาณ 95% น่ะ คล้ายกันหมดเลย ยิ่งเงินเดือนนี่คล้ายกันหมดเลยฮะ เบี้ยเลี้ยงพิเศษมันแล้วแต่สายงานว่าคุณจะไปอะไร แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากฮะ คุณจะไปรบ คุณได้ Combat Pay แบบพวกค่าเบี้ยเลี้ยงพิเศษเสี่ยงตาย คุณจะไปกองทัพบกกองทัพอะไร มีหมด ทุกกองทัพมีหมด สวัสดิการมีหมด สวัสดิการการเรียนมีหมด หมอเหมอสำหรับภรรยาหรือสามีที่ไม่ได้เป็นทหาร คุณได้สวัสดิการตรงนั้นเหมือนกันหมด แล้วอย่างเช่นอย่างกับจ่าเนี่ยจ่ามาอยู่ ค่ายใกล้ค่ายทหารเรือ แต่ช่วงก่อนๆจ่าไม่ได้อยู่ใกล้ค่ายทหารเรือ แต่จ่าก็สามารถไปใช้สวัสดิการต่างๆในค่ายทหารบกได้ ทหารอากาศได้หมด แม้กระทั่งหมอเหมออะไรที่เขามี หรือว่าสวัสดิการอะไรที่เขามีในค่ายเขาอะหรือเราเข้าไปใช้ได้หมด เหมือนเขาเหมือนกันเขาก็มาใช้ของทหารเรือได้หมด แม้กระทั่งบ้านพักทหารได้หมดเลยนะฮะ เพราะสุดท้ายมาคุณคือทหาร เพราะฉะนั้นจะถามว่าเฮ้ย จะกองทัพบกดีไหม จะกองทัพเรือดีไหม สุดท้ายมา สวัสดิการเหมือนกันหมด คล้ายกันหมดประมาณ 95% อ้าวจ่า ถ้ามันคล้ายกันหมดแล้ว แล้วคุณจะไปเลือกทำไมล่ะงั้น มันคืออย่างนี้ครับ สุดท้ายมาสิ่งที่จ่าแนะนำนะครับ ว่าใครอยากจะไปสมัครเป็นทหารในอเมริกา คุณเลือกเอาครับว่าสิ่งแวดล้อม ที่กองทัพนั้นๆจะพาคุณไป จะพาคุณเข้าไป เป็น หรือว่าเข้าไปทำ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ คุณควรศึกษา มากที่สุด เพราะสุดท้ายมาเงินเดือนก็เท่ากัน อย่างเช่น กองทัพบกจะต้องไป สนามรบ ส่วนจ่าก็ไป ทำงานในสนามรบของจ่า แต่ว่าอยู่กลางทะเล สุดท้ายมาเขาสู้รบในกลางทะเลทราย กับจ่าสู้รบอยู่กลางทะเล สุดท้ายมาเงินเดือนเท่ากันหมด นะฮะ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหน ว่าคุณจะชอบการออกเรือและอยู่กลางทะเลไหม ไม่ต้องมีใครมากวนคุณ หรือมีใครมายิงลูกปืนใส่คุณ หรือว่าคุณจะไปอยู่กลางค่าย ทะเลสาบ แล้วก็มีสิ่งที่ พวกคุณอาจจะเห็นในข่าวกันเยอะ เพราะว่าในเรือมันไม่มีอะไรที่ จะรบกวนเนาะ แต่อย่าเพิ่งเน้นตรงนั้นฮะ เน้นตรงที่ว่า สิ่งแวดล้อมที่กองทัพแต่ละกองทัพจะพาคุณไปดีกว่า อันนั้นแหละฮะ ที่จ่าอยากจะให้ทุกคนศึกษามากที่สุด <sighs> หวังว่าจะเคลียร์นะฮะ แล้วพอศึกษาอ๋อโอเคทำแบบนี้เราไม่ต้องไปคุยกับ recruiter มากนะฮะ เพราะ recruiter จะขายฝัน จะขายสวัสดิการ จะขายเงินเดือน จะขาย GI Bill จะขายนู่นขายนี่ขายทุกอย่าง ฟังดูดี โอ้ ง่ายแฮะ เหมือนปอกไข่ต้ม เอ้ย เหมือนแกะไข่ต้ม แต่เข้าไปถึงตรงนั้นแล้วแบบ โอ้ แม่เจ้า ทำไมฉันไม่นึกถึงกองทัพนั้นๆเลย ทำไมฉันไม่นึกถึงกองทัพอากาศ ทำไมฉันไม่นึกถึงกองทัพบก กองทัพอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่คุณคิดว่าคุณจะชอบแบบนั้น บางครั้งจ่าบอกว่าการออกเรือไปเนี่ย บางคนเขาไม่ชอบนะฮะ เขาบอกเขาอยากจะออกไปบู๊ พอจ่าบอกว่ามาเป็นทหารเรือแล้วการบู๊เนี่ย จะบู๊แบบตรงๆแบบถือปืนแล้วยิงอะไรอย่างเงี้ยกองทัพเรือคงให้ไม่ได้ นอกจากคุณจะไปเป็นหน่วยรบพิเศษ แต่ 95% ของกองทัพเรือ คุณคงบู๊แบบ indirect ก็คือแบบไม่ได้บู๊โดยตรง แต่ว่าคุณบู๊นอก คือนอกรอบโดยการยิงระเบิดขีปนาวุธจากเรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ นะฮะ สุดท้ายมาเนี่ยไม่ว่าค่ายทหารบก ค่ายทหารอากาศ ค่ายทหารเรือ คุณก็เข้าไปในค่าย คุณทำงาน แล้วคุณก็กลับบ้าน ชีวิตอยู่ในค่ายนี่คล้ายกันหมด ไม่มีการแตกต่างกันเลยนะฮะไม่มีการแตกต่าง แต่อาจจะฝึกหน่อยอย่างกับทหารบกเขาก็อาจจะมีการฝึกออกภาคสนามไปค้างแรมนอนกลางทรายสัก 2-3 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง10 วัน กองทัพเรือก็มีเหมือนกัน เราก็ออกทะเลไปสัก10 วัน20 วันไปฝึก ฝึกให้ลูกเรือคุ้นเคยกับการออกเรือ ฝึกนู่นฝึกนี่ พอฝึกเสร็จก็กลับค่าย ชีวิตอยู่ในค่ายเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ฮะ แต่สิ่งแวดล้อมมันแตกต่าง แต่อย่างอื่นคล้ายกันหมด แต่คราวนี้เนี่ยไอการอยู่ในค่ายเนี่ย มันก็อย่างที่จ่าบอกมันก็มีความแตกต่างกับสิ่งแวดล้อมที่แต่ละกองทัพจะพาคุณไป แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเจอ และจ่าเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว โอ้โหเราไม่ต้องเลียอะไรมากก็ได้ลูก โอเค รักลูกรัก คือ deployment ฮะ ว่าคุณ deployment เนี่ย deployment เนี่ยส่วนมากจะเป็น 6 เดือนถึง 9 เดือนหรือถึงปี แล้วแต่ว่าทางประเทศหรือว่าทางหน่วยนั้นต้องการคุณนานมากแค่ไหน Deployment นี่แหละฮะ ที่คุณจะชอบหรือไม่ชอบทหารนี่แหละ ไอตอนอยู่ในค่ายเนี่ยยังทนได้อยู่ ในค่ายนี่ก็โอเค เดี๋ยวก็กลับบ้าน เดี๋ยวฝึกปุ๊บปุ๊บหน่อยๆ ออกสนามนิดหน่อย ออกเรือนิดหน่อย เดี๋ยวก็กลับบ้าน เพราะว่าอยู่ค่ายไม่ได้ไปไหน แต่ deployment เนี่ยสิ มันจะเป็นการที่ส่งคุณจากที่คุณอยู่ค่ายแคลิฟอร์เนียหรือค่ายนี้ แต่เขาจะส่งคุณไปที่ชาติต้องการ ชาติต้องการอะไรเหรอ ง่ายมากฮะ ก็ในสงตรงไหนมีสงครามก็ไปตรงนั้นแหละฮะ ตรงไหนที่ร้อนแรงก็ไปตรงนั้นแหละฮะ ตรงไหนที่เรามีค่ายในที่ร้อนแรงเราก็ไปตรงที่นั้นแหละฮะ แล้วตรงนั้นแหละฮะ ที่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ควรศึกษามากที่สุดนะฮะ ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะ deployment ฮะ ศึกษาตรงนั้นฮะ เพราะว่าจะรู้ความจริงก็ตรงนั้นแหละว่า deployment แบบแม่เจ้า นี่เหรอที่สิ่งที่ฉันต้องการ โอ้เฮ้ยชอบว่ะ ออกมาแล้วไม่ต้องมาเจออะไรสักอย่างก็ประมาณนั้นเนาะ deployment นะฮะจ่าแนะนำเลยฮะ โอเค สรุปแล้วเดี๋ยว recap นิดหน่อยนะครับ ก็การสมัครทหารก็ไม่ต้องไปสนใจกับสวัสดิการอะไรมาก เพราะ recruiter จะขายฝันให้เยอะ recruiter จะเมาส์มอย recruiter จะวาดภาพซะสวยหรูเลยว่า โอ้โห โอ้โห แบบใช่เลย ไม่ต้อง worry อะไรมาก เพราะจ่าเป็นระดับโปร recruiter จ่าเป็นระดับครูฝึก ให้สอนคนเป็น recruiter คือเรา cover หมดเลย เขาเรียกว่า career recruiter ฮะก็คือทุกอย่างอ้าปากมาก็รู้แล้วว่าเทคนิค recruiter คนนั้นเขาใช้อะไรบ้างจ๋ารู้หมด เพราะเราต้องศึกษา เราต้องรู้แม้กระทั่งศึกษา recruiter กองทัพอื่นด้วย เพราะเรารู้ว่าเขาทำกันยังไง ขายกันยังไง เรารู้ process เขาหมดนะฮะ สุดท้ายมาจ่าก็ไม่มีอะไรจะซ่อน เพราะว่า product หรือว่ายังไงอะ product มันพูดคุณภาพของกองทัพมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปขายอะไรมาก เดี๋ยวคุณก็รู้เองนะเพราะคุณศึกษาตรงนี้หน่อยฮะ พยายามจะไปใส่ใจกับค่าหรือคำพูด recruiter มาก recruiter ส่วนมากก็ process เอกสารให้ แต่ก่อนที่คุณจะ process เอกสารคุณต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดว่ากองทัพนั้นมีอะไรที่คุณไม่มี และที่คุณไม่มีนะกองทัพมีให้ แต่ว่าคุณจะไปเจออะไรหลังจากเข้าไปในกองทัพแล้วเนี่ย มันพูดไม่ได้ไง แล้วมันก็พูดได้ แต่มันเยอะไง เยอะจนที่ว่าพูดไม่ได้หมดนะฮะ ไปศึกษาได้ง่ายๆ YouTube ตอนนี้มีทุกอย่าง Google มีทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยชีวิตการกินอยู่ในแต่ละกองทัพเป็นยังไงเข้า คือมันมีเด็กๆมาทำคลิปเยอะแยะไปหมดนะฮะจาก็พยายามพูดเป็นกลางให้มากที่สุดนะฮะ ก็ แต่ถ้าใครอยากศึกษาว่ากองทัพเรือมีอะไรบ้าง นอนกินอยู่ยังไง เวลาเรือออกไปกลางทะเลทำอะไรบ้างจ่าทำคลิปพูดมาหมดแล้ว ก็อย่างที่บอก เรือออกไปทีก็ได้เที่ยวหลายประเทศ 5 6 ถึง 10 ประเทศก็มี นะฮะเวลาเราไป deployment แต่กองทัพอื่นไป deployment ไปทำอะไร อันนี้ จ่าพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะจ่าไม่เคยอยู่กองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพมารีน ว่าเขาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ แต่เราก็คงเดาไม่ยากนะฮะ เพราะว่าตามข่าวตามอะไรมีเยอะหมด อันนี้แล้วแต่คนแล้วกันนะฮะ แนะนำเลยฮะควรไปศึกษาตรงนี้นะครับ ส่วนพวก Reserve หรือว่ากองหนุนเนี่ย คล้ายๆกันนะฮะ ก็ เวลาคุณโดน activate หรือว่าโดนเรียกตัวไปเนี่ย เขาส่งคุณไปไหนอะ Reserve ก็คือกองหนุนไง คุณก็ไปหนุนกองทัพบกใช่ไหมถ้าคุณสมัคร Army Reserve คุณก็ไปหนุนกองทัพบก คุณจะมาหนุนกองทัพเรือหรือไม่ ส่วนกองทัพเรือเวลาคุณโดน activate มาหรือคุณโดนเรียกตัวมา คุณไปหนุนกองทัพไหน และคุณก็ต้องไปเรียนรู้ศึกษาด้วยว่า ผ่านๆมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย กองทัพไหน Reserve หรือว่ากองหนุนไหนโดน activate หรือโดนเรียกตัวมากที่สุด การที่เขาจะเรียกตัวกองหนุนเนี่ยเพราะว่าเขาขาดคนหนึ่งเขาหาคนไม่พอ หรือสองเขาสูญเสีย คนเยอะ และเขาต้องการคนผลัดคนให้ไปผลัดคนเข้าออกนะฮะ ก็ จ่าแนะนำได้เท่านี้แหละครับ และถ้าใครอยากจะเรียนรู้ลึกซึ้งไปมากกว่านี้ หลังไมค์มาหาจ่าได้ครับ ไม่จำเป็นมาต้องสมัครทหารกับจ่าเพราะจ่าไม่ได้เป็น recruiter ไม่ต้องมีโควต้าไม่ได้แบบ มีความรับผิดชอบที่ว่าเราต้องหาคนได้กี่เดือนกี่เดือนไม่จำเป็นนะเพราะจ่ามีลูกน้องจ่าที่เราให้ความรับผิดชอบเขาไปที่เขาต้องไปหาคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ จ่าพูดหมดไส้หมดพุงหมดเลย ถ้าใครสนใจจริงๆนะฮะเกี่ยวกับทหาร <laughs> จะไม่มากักเลยว่าต้องมาเข้าทหารเรือหมดไม่มีไม่จำเป็น โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่กำลังเฮ้ย ฉันไปกองทัพไหนดีวะกองทัพไหนดีสุด มันไม่ใช่ประเด็นเลยฮะ มันประเด็นตรงที่ว่า โอ้ยเลิกเลียป๊าป๊าได้ไหมลูก มันอยู่ประเด็นที่ว่าคุณเข้าไปแล้ว คุณจะชอบกองทัพไหนมากที่สุด แล้วคุณต้องมองการไกลด้วยนะฮะ ว่า เฮ้ยถ้าคุณเกิดไม่ชอบขึ้นมาล่ะ แล้วคุณทำยังไงต่อ แล้วถ้าคุณเกิดชอบขึ้นมา แต่คุณจะทำแบบใช้ร่างกายหนักๆ แบกกระเป๋าเยอะๆหนักๆ ออกกลางทะเลทรายวิ่ง โอ้ตายละ จะมา discredit เหล่าอื่นหรือเปล่าเนี่ยไม่นะฮะก็พูดจริงๆ มันจริงๆฮะเพราะกองทัพเรือมันไม่มีอะไรอะมันก็ ง่ายๆอะวันๆก็เคาะสนิมเรือทาสีเรือจ่าพูดได้เต็มปาก มันเราก็ซ่อมแซมเครื่องมือ แต่จะมีการไป นั่งแบกกระเป๋าให้หลังเสีย แก่ขึ้นมา คุ้มไม่คุ้มไหมคุ้มหรือเปล่า อันนั้นต้องถามตัว พี่ๆน้องๆเองที่กำลังศึกษาอยู่นะฮะ จ่าก็ไม่อยากจะ discredit ใครอะไรมาก แต่ควรศึกษาให้มากที่สุด เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ย เราพูดอะไรไม่ได้มาก เพราะคุณ จ้ะลูกป๊าป๊ารักเองโอเค จ้ะให้กำลังใจเหลือเกิน นะฮะก็สุดท้ายมามันก็เป็นแบบนี้ละโอเคจากจบคลิปแล้วกันไม่อยากจะพูดอะไรมากเนาะโอเคครับหวังว่าคงตอบโจทย์หลายๆคนได้วันนี้ยังไงจ๋าขอตัวลาก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้ สวัสดีครับผม